างด้านพลตำรวจโทสำราญนวลมา ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและก็เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการนะครับยาเสพติดกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีได้แถลงผลการจับกุมนายเสภูมิ ถาวุฒินะครับหรือไอ้ ไข่อกนะครับอายุ 28 ปี และก็ยังมีนายบุญมีหรือนายม่อนนะครับอายุ 26 ปีทำหน้าที่เป็นคนขับนะครับนำทางนะครับแล้วก็มีการประสานกับนายวีระชัยนะครับหรือนายโอมเนี่ยอายุ 36 ปีทำหน้าที่ขับรถบรรทุกยาเสพติดและก็ยังมีนายณัฐพลนะครับหรือนายนิวเนี่ยอายุ 28 ปีทำหน้าที่นะครับขับรถเนี่ยปิดท้ายขบวนนะครับพร้อมด้วยของกลางก็คือยาบ้าประมาณสัก 1,926,000 เม็ดและก็รถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุ3คันได้ที่บริเวณปั๊มน้ำมันนะครับในตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยทางด้านพลตำรวจตรีนพสินได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าจากการจับกุมสืบทราบว่านายเสภูมิฐานวุฒิเนี่ยและก็นายบุญมีและก็นายวีระชัยเนี่ยนะครับจะเป็นผู้ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดโดยมักใช้รถยนต์กระบะนะครับซึ่งดัดแปลงตัวถังในการซุกซ่อนยาเสพติดโดยได้ไปรับยาเสพติดเนี่ยจากทางภาคอีสานตอนบนนะครับแล้วก็นำมาพักในพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนที่จะลำเลียงเนี่ยยาเสพติดนะครับส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคใต้โดยกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยจะมีการแบ่งหน้าที่กันทำนะครับเป็นขั้นเป็นตอนเลยทีเดียวโดยใช้รถนะครับจำนวนทั้งหมด3คันนะครับในการลักลอบขนยาเสพติดเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็มีการสืบสวนนะครับแล้วก็สะกดรอยติดตามนะครับเรื่อยมาจนกระทั่งวันที่ 13 กุมภาพันธ์พบว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยได้ขับรถยนต์นะครับกระบะของกลางเนี่ยทั้งหมด3คันเนี่ยนะครับตามกันมาแล้วก็ลงมาในพื้นที่จังหวัดนครพนมและก็จังหวัดมุกดาหารนะครับจึงได้สังเกตนะครับว่าอาจจะมารับยานะครับเพื่อที่จะนำเข้ามาพักในพื้นที่กรุงเทพมหานครจึงทำการสืบสวนและก็สะกดรอยติดตามนะครับจนกระทั่งมาถึงจุดดังกล่าวก็คือบริเวณปั๊มน้ำมันดังกล่าวเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่จึงเข้าแสดงตัวนะครับและขอทำการตรวจค้นพบนะครับของกลางก็คือยาบ้า 1,926,000 เม็ดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้ควบคุมตัวนะครับพร้อมของกลางเนี่ยแล้วก็ทำบันทึกการจับกุมและก็เอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับส่งที่กองกำกับการนะครับสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับทางด้านพลตำรวจโทสำราญก็ได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าจากการตรวจสอบนะครับสอบสวนแล้วนะพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ในแก๊งนะครับซุ้มคลองสี่นะครับลาดกระบังนะครับแล้วก็มีการลักลอบ ค้านะครับยาเสพติดเนี่ยมานานแล้วนะครับ จึงได้ให้ทางด้านดสเนี่ยเฝ้าติดตามนะครับ แล้วก็ทำการจับกลุ่มเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าปิดเกมครับอ้าวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ในส่วนของยาเสพติดยาบ้านะครับ ซึ่งเป็นจุดที่ แพร่ระบาดในกรุงเทพมหานคร นะครับ ก็เป็นการ สกัดกั้นนะฮะไม่ให้ยาเสพติดเข้ามา ในเมืองหลวงนะครับ ก็จับกุมผู้ต้องหา ได้อีก 4 คนนะครับ ในส่วนของยาเสพติดนี่นะครับเป็นยาบ้าประมาณเกือบ2 ล้าน นะครับ ผู้ต้องหา 4 คนได้ทั้งรถนำรถขนของ นะฮะรถติดตามนะครับ โดยการจับกุม ผู้หาได้พร้อมด้วยของกลางนะครับเคสนี้มีการสืบสวนมานานนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มที่ ทำยาเสพติดนะค้าขายยาเสพติดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยท่านผู้บัญชาการได้ จับกุมนะครับ ติดตามก่อนที่จะ นำเข้ามาใน พื้นที่เมืองหลวงและแพร่ระบาด ซึ่งมันจะเป็นส่วนของการจับกุมยากนะครับ ท่านรองผบ.ตร.ท่านผบ.ตร.นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็กำชับ มาทางผมที่รับผิดชอบ นะครับพื้นที่นครบาลแต่เราก็มีผลการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ทั้งในส่วนของด้านปราบปรามนะครับ การป้องกัน นะครับ ในส่วนรายละเอียดทั้ง2เคสเนี่ยเดี๋ยวผมฝากให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ผู้จับกุมเนี่ยจะได้ตอบคำถาม หรืออธิบายให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับ ในประเด็นต่างๆนะครับ ขอเรียนเชิญทางดร.ครับ
ส่วนยาเสพติด ล็อตนี้นะครับ ทางชุด ยาเสพติดของกองการดสก็ได้เฝ้า สอดสืบสวน สอดส่องเฝ้าระวังกลุ่มที่รับจ้างขนยาเสพติด กลุ่มนี้มาโดยตลอดนะครับ จนได้วันที่ 14 เมื่อวานนี้ก็ได้มีการเคลื่อนตัว เพื่อจะไป รับส่งของ เราสืบทราบข่าวได้เราก็เข้าสะกดรอย จนพบ รถต้องสงสัยจำนวน 3 คันซ้ายมือครับ ก็เลยเข้าแสดงตัวขอตรวจค้นก็พบยา บรรจุอยู่ในรถ แคปสีขาวคันนี้ครับ ประมาณ 5 กระสอบ ตรวจสอบแล้วก็ได้ของกลางประมาณ 1,900,000 กว่าเม็ดครับ ตามที่ อยู่ข้างหน้าครับ ได้ผู้ต้องหาทั้งหมด 4 คน แต่ละคนก็แบ่งหน้าที่กันทำมีรถนำ รถปิดท้ายแล้วก็รถขนของตรงกลางครับ จับกุมได้ที่ปั๊มปตท.บ้านใหม่โพกลางจังหวัดนครราชสีมาครับผมและนำตัวเข้ามาขยาย สอบการ ครับผม
ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพิ่มเติมนิดเดียวนะครับ ในซุ้มคลองสี่ลาดกระบังเนี่ยครับ ก็ทราบว่ามีการเคลื่อนไหวและก็ทำยาเสพติดมานานแล้ว นะครับ ก็ทางดส.ก็เฝ้าติดตามนะแล้วมาจับกุมได้ในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการ ปิดเกมของซุ้มนี้ไปส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทางท่านผู้บัญชาการ ได้เน้นย้ำหรือทางผู้บัญชาท่านผบ.ตร.ท่านรองผบ.ตร.นะครับ ท่านกิตรัตน์ได้เน้นย้ำก็คือหนึ่งการขยายในส่วนของสมคบแล้วก็ยึดทรัพย์ฟอกเงินนะครับซึ่งก็ผมได้เน้นย้ำ